สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูอุดรสอนออนไลน์ วันนี้ ครูอุดรสอนออนไลน์ภูมิใจเสนอ การสร้างสื่อ ในรูปแบบเกมจาก wordwall นะครับ เราสร้างเกม wordwall มาแล้ว ทั้ง เกม ทำลูกโป่งให้แตก เกมจับคู่ เกม จัดหมู่ นะครับหรือไล่ล่าเขาวงกตก็สร้างมาแล้วนะครับ วันนี้มีเกมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า เกมเปิดกล่องนะครับ โดย ผมได้เตรียม นี่นะครับ เตรียมคำถามนะครับจำนวน 5 ข้อ เป็นเกม เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ จำนวน 5 ข้อ เพื่อนำมาสร้าง เป็นเกมเปิดกล่องใน wordwall นะครับ มีวิธีสร้าง อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไป สร้าง เกมเปิดกล่อง ด้วย wordwall พร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปที่ สร้างกิจกรรมนะครับคลิกนะครับสร้างกิจกรรมเมื่อเราเข้ามาใน wordwall แล้วนะครับ เราก็เลื่อนไปหาเกมเปิดกล่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเกมเปิดกล่องครับ ได้แล้วคลิกเข้าไปเลยครับ เข้ามา สู่หน้านี้ครับเปิดกล่อง ตั้งชื่อครับ เป็นเกม เปิด กล่อง เสียง วรรณยุกต์ เปิดกล่องเสียงวรรณยุกต์นะครับ คำแนะนำตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีแบบ กล่องแบบง่ายกับกล่องที่มีคำถามนะครับ ถ้ากล่องแบบง่ายเนี่ยก็ จะเอาไปใช้กับเด็ก ในระดับ อนุบาลนะครับ จะเหมาะกับเด็กในระดับอนุบาลเปิดภาพแล้วก็ เป็นรูปภาพแล้วก็ตอบ เด็กตอบได้เลย ถ้าระดับประถมศึกษานะครับมัธยมศึกษาขึ้นมาครับ แนะนำให้ใช้กล่องที่มีคำถามตัวนี้นะครับ ได้แล้วเราก็คลิกเลยครับกล่องที่มีคำถามนะครับ คำถามแล้วก็จะใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ เราก็ มาคัดลอกเอาคำถามที่เราได้เตรียมไว้นะครับ คำถามที่เตรียมไว้ เป็น ข้อหนึ่งนะครับ คำว่าพ่อมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด Copy นะครับ แล้ว ก็นำมา วางนะครับ วาง เดี๋ยวลองไปหารูปภาพ นะครับ ลอง ค้นหาคำว่า พ่อ ลองดูครับ แสดงว่า ในนี้นะครับก็จะเป็น รูปหลวงพ่อซะอย่างนั้นนะครับ ใน ค้นหา จาก Bing นะครับ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น ภาษาอังกฤษดูนะครับ Father ลองค้นหาดูนะครับ Father โอเค เพื่อให้เห็นชัดก็ให้มีลูกด้วยนะครับพ่อกับลูกนะครับ เอาภาพนี้ครับ โอเคได้แล้วครับ คำว่าพ่อมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด นะครับ ตรงนี้ครับตัวเลือกนะครับมี5ตัวเลือกสามัญเอกโทตรีจัตวา เราเอาไปทั้งหมดเลยครับ อยู่คนละบรรทัดนะครับ Copy ไปทั้งหมดเลยครับแล้วลองวางดูครับ วาง ก็จะ เห็น จะง่ายนะครับ ขอเพียงอยู่คนละบรรทัดนะครับเราเอามา วางได้เลยนะครับ คำว่าพ่อพ่อพ่อ เป็นเสียง โทนะครับเราคลิกเฉลยโทนะครับ ลองหารูปดูซิสามัญมีไหม สามัญมีรูปลูกเสือ สามัญ ถ้าเรามีรูปภาพเราก็อัปโหลดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะ ค้นหาในนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าคำว่าสามัญเนี่ยนะ โปรแกรมนะครับ ใน Bing ก็อาจจะไปหาลูกเสือสามัญมาให้เราหรือวิชาสามัญนะครับ ฉะนั้น ถ้าเรา ไม่ใส่ รูปภาพก็คงไม่เป็นไรนะครับลองไม่ใส่รูปภาพดูครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะจะไปหา คำว่าสามัญลำบากครับ มาที่ข้อ2นะครับข้อ2เราก็ไปเอาคำว่ารักครับ มีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงอะไร แล้วก็วางลงครับ คำว่ารัก เราก็เอา เลิฟแล้วกันครับ รูป นี้ก็ได้นะครับ คำว่ารักมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด เราเพิ่มรูปภาพเข้าไปเพื่อให้ เกิดความน่าสนใจนะครับ กว้าง วันนี้เราก็ เข้าไปชิดนะครับคำว่ารัก มีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงตรีนะครับ เราก็เพิ่ม รายการเข้ามาเพิ่มข้อเข้ามานะครับเราสามารถเพิ่มข้อนะครับได้สูงสุดถึง100ข้อเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมเตรียมนะครับมาสาธิตให้ดู เพียง5ข้อนะครับ ข้อที่3ว่าง คำว่าหนาว หนาว รูปนี้ก็น่าจะได้นะครับ หนาวครับ ตัวเลือก Copy แล้วก็ว่าง คำว่าหนาวมีเสียงเป็นเสียง จัตวาเฉลยนะครับ ต่อไปเพิ่ม มาเลย2ข้อนะครับข้อที่4คำว่าลม Copy วาง ลมครับเราก็มาค้นหาคำว่า ลม นี่ อะไรถึงจะชัดนะ ลม ลมพัด ต้นมะพร้าว เอาเป็นข้อ5นะไม่เป็นไรข้อ5วาง ผิดข้อ ไม่เป็นไรครับ Copy ตัวเลือก คำว่าลม มีเสียงเป็นเสียงสามัญ ต่อไปครับ คำว่าแดด ว่าง ไปค้นหาคำว่าแดด นี่ ภาพนี้แล้วกันแดด ตัวเลือก เหมือนเดิมครับสามัญเอกโทตรีจัตวาก๊อปปี้ ว่าง คำว่าแดดมีเสียงเป็นเสียง เอกนะครับ เสียงนะครับเสียงเอก โอเค ครบแล้วนะครับ5ข้อ 5ข้อ เฉลยครบไหมข้อที่1เรียบร้อย2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลือก5ตัวเลือกนะครับ เราก็ คลิกที่ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ ขณะนี้กำลังปรับปรุงเปิดกล่องของเราโปรด ช่วยเราโดยเสนอความคิดเห็นของคุณ ให้คำติชมนะครับถ้าจะติชมก็คลิกเข้าไปแล้วก็ให้คำติชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทีมนะครับทีม ก็คือพื้นหลังนะครับพื้นหลังของเกม ใส่เข้าไปก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ ลอง ใส่เข้าไป นิดนึงครับ ลองใส่ดู ครับ ส่วนตัวเลือกเหล่านี้นะครับ เราก็กำหนดก็ได้นะครับ อันนี้ตัวเลือกนับถอยหลัง30วินาทีนะครับในแต่ละข้อแต่ละข้อ เอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้เล่นเกมเปิดกล่องก็ได้เป็นแบบทดสอบก็ได้เกมตอบคำถามก็ได้นะครับไล่ล่าเขาวงกตเครื่องบิน หรือได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับเปิดกล่องทำ ลูกโป่งให้แตกเครื่องบิน นะครับไล่ล่าเขาวงกตล้อสุ่ม แบบทดสอบ คู่ที่ตรงกันก็ได้หาคู่ก็ได้ไพ่แบบสุ่มก็ได้จับคู่ก็ได้เกมตอบคำถามก็ได้ นะครับ ในที่นี้เรา จะ ใช้ แบบเปิดกล่องเสียงวรรณยุกต์นะครับ เวลา จะใช้กับนักเรียนก็ กด แชร์ตรงนี้นะครับแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ นี่นะครับ กดแชร์ แบบนี้เป็นแบบ นักเรียนจะ ไม่สามารถที่ครูไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่านักเรียนเล่น นะครับได้ขนาดไหนนะครับเกม ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ทรัพยากรร่วมกันก็คือได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครก็เล่นนะครับเล่นได้ โอเคครับเดี๋ยวเราทดลองเล่น เกมเปิดกล่องเสียงวรรณยุกต์กันนะครับ อย่าเต็มจอนะครับ เริ่ม มีข้อนะครับให้เลือก 1 2 3 4 5 เลือกข้อข้อ 1คำว่าหนาวมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด จัตวาถูกต้อง 2คำว่าพ่อมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด โท ข้อ 3คำว่าแดดมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด ถูกต้องแดดแดดเอกนะครับ ข้อที่ 4คำว่าลมมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด สามัญ ข้อที่ 5คำว่ารักมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงใด ตรีถูกต้อง ก็ได้5ส่วน5นะครับเต็มเลยนะครับคุณอยู่อันดับหนึ่งนะครับบน leaderboard เพราะว่าคุณ เล่นอยู่คนเดียวครับ ถ้าจะเริ่มใหม่ก็คลิกตรงนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการสร้างเกม เปิดกล่องนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกวิชานะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับวิชาภาษาไทยนะครับเกมเปิดกล่อง เสียงวรรณยุกต์นะครับ โอเคครับ wordwall เพื่อสร้างเกมนะครับ ในวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ใน wordwall ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ wordwall EP ที่ 7 นี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ